ฝันเห็น บ้าน เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ไพ่ไปที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ได้วันนี้นะครับ ท่านอาจจะรู้สึกรำคาญนะครับ เพราะว่า ปัญหาที่เข้ามาในระยะนี้ค่อนข้างจุกจิกนะครับ และยุ่งยากสำหรับท่านนะครับ อย่างไรก็ตามหากท่านต้องตัดสินใจทำอะไรสำคัญสำคัญแล้วนะครับ ก็ควรใช้ความรอบคอบและก็ชั่งน้ำหนักให้ดีถึงผลดีผลเสียนะครับ ที่จะตามมาสิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้ก็คือการคิดพิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างรอบคอบให้ถี่ถ้วนนะครับ อย่าใช้อารมณ์ในการ ตัดสินใจในการทำอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่า มีโอกาสที่เรื่องจะบานปลายมากกว่าเดิมนะครับ ในคนที่ทำงานส่วนตัวก็ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารเกี่ยวกับกฎหมายไว้ด้วยนะครับ อย่าทำอะไรที่ซิกแซกในช่วงนี้นะครับ อาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับ อย่างที่ ท่านคาดไม่ถึงนะครับ ควรทำอะไรนะครับ ตามระบบระเบียบไว้ก่อนจะดีสำหรับท่าน ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกใบนี้นะครับ ก็จะเป็นระยะเวลาที่ตัวท่านเองรู้สึกผ่อนคลายนะครับ มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะครับ รวมถึงได้ออกไปพบปะพูดคุยกับผู้คนในแวดวงของท่านนะครับ ที่คุ้นเคยกับสถานการณ์รอบๆตัวของท่านเริ่มมีทิศทางที่ชัดเจนและดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในเรื่องของการงานท่านอาจจะต้อง ลดความเป็นตัวของตัวเองลงบ้างนะครับ และก็ผ่อนคลายกับเพื่อนร่วมงานของท่านให้มากขึ้นนะครับ ก็จะช่วยให้สัมพันธภาพนะครับ ความเป็นอยู่ระหว่างท่านกับเพื่อนร่วมงานดีขึ้นด้วยนะครับ หากท่านจะขอความช่วยเหลือคนรอบข้างในช่วงนี้ก็มีโอกาสสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่าควรใช้ท่าทีที่เป็นมิตรนะครับ เข้าไปหาพวกเขานะครับ การเงินนะครับช่วงนี้ท่านเองนะครับจะได้รับโชคดีนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับ จะได้เงินจากเพื่อนจากฝูง ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกใบนี้นะครับ ระยะนี้ท่านจะมีความสับสนวุ่นวายใจยังหาทางออกไม่เจอนะครับ อาจจะมีความลังเลในการตัดสินใจในปัญหาต่างๆในช่วงนี้นะครับ ควรทำใจให้สงบและอย่าไปคิดมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ปรับตัวนะครับกับสภาพแวดล้อมนะ ในด้านการเงินนะครับ ท่านอาจจะมีความกังวลใจนะครับ และก็มีความเครียดในเรื่องของการงาน การเงินนะครับเรื่องการเงินก็จะมีการหมุนเงินแต่ยังไงก็ตามก็ไม่เลวร้ายอย่างที่คิดนะครับถือว่ายังหมุนเงินนะครับ ได้ทุ่งทีนะครับแต่ท่านติดจะหงุดหงิดง่ายนะครับไม่ค่อยมีความมั่นคงทางอารมณ์นักนะครับก็ยังไงก็ช่วงนี้นะครับพยายามรักษาอารมณ์ให้ดีๆนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะวีนจะเหวี่ยงกับคนรอบข้างได้ ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกใบนี้นะครับโดยรวมนะครับก็สิ่งต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับหากมีแผนงานนะหรือโครงการที่เริ่มอยู่แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนะครับ ท่านจะมีโชคลาภนะมีเรื่อง การเงินเงินทองทองเข้ามานะครับสถานการณ์การเงินก็จะฟื้นตัวดีขึ้นนะครับได้รับรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับในคนที่ทำงานส่วนตัวนะครับในช่วงนี้เป็นโอกาสทองของท่านนะครับกิจการจะเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นที่เล็กเล็กที่น้อยยอดขายจะมีเข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะครับทำให้ระบบการเงินดีตามไปด้วยนะครับส่วนคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศได้ปรับเงินเดือนนะครับเพราะความสามารถของตัวท่านเองนะครับในบางกรณีนะครับอาจมีรายได้เสริมเข้ามาก็เป็นได้นะครับความรักในช่วงนี้ก็จะมองอนาคตร่วมกันนะครับเริ่มเก็บเงินเก็บทองหรืออาจช่วยกันทำมาค้าขายสร้างฐานะให้มั่นคงยิ่งขึ้นนะครับสรุปโดยรวมนะครับชีวิตในช่วงนี้ก็จะราบรื่นสมหวังค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าในช่วงนี้ก็ถือว่า โชคดีในเรื่องของการเงิน ตัวเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขเก้า หมายเลขสอง และหมายเลขสาม ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขเก้า และหมายเลขสิบเอ็ด